น้ำนี่ก็ น้ำส้มผัก น้ำบ่แม่นน้ำ น้ำอุ่นจักหน่อยเด้อจ้ะทุกคน ยองจั่งซี้เลยจ้ะทุกคน คั้นส้มผัก น้ำอุ่นจักหน่อยแล้วก็ผสมน้ำซาวข้าว แล้วก็เกลือ ข้าวเท่านั้น แล้วก็สิไปไว้ สวัสดีจ้ะทุกคน มื้อนี้ยายอยากสิมาเฮ็ดส้มผักเด้อจ้ะทุกคน ต้นหอม กะหล่ำ แต่ว่ายายอยากก็ทุบใส่แล้ว เตรียมมาแล้วก็เลยนึกได้ว่าสิมาเฮ็ดส้มผัก ยายอยากก็สิทุบจั่งซี้นะทุกคน ต้นหอม แล้วก็กะหล่ำ ทุบเด้ทุกคน เพราะว่าต้นหอมมันใหญ่เนาะ มาใส่ อันนี้ก็คนใส่เลย แล้วก็ข้าวเด้นี่ทุกคน ข้าว คั้น ยอง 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 ยองเลยจ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็เป็นจั่งซี้แหละทุกคน กะหล่ำกับต้นหอมนะคะทุกคน น้ำอุ่นนิดนึง อย่าให้มันอุ่นจนร้อนเด้ทุกคน พอให้มันนั่นหั่นแหม เพราะซั้นมันสิบ่ส้มเด้ เพราะว่ามันหนาวละอากาศนะ แล้วก็น้ำซาวข้าวจ้ะ เฮ็ดให้มันอุ่นจักหน่อย ต้มน้ำเอามาผสมใส่น้ำซาวข้าวแหม